พอมันจะต้องใช้วิธีการเทคนิคอย่างที่คนวิจารณ์กันเนี่ยคุณอมรัตน์ไม่คิดว่ามันเป็นการใช้เทคนิคช่องโหว่ในทางกฎหมายเพื่อจะให้ก้าวไกลมีทั้งสองตำแหน่งนี้เหรอครับ
คือในส่วนตัวจะเรียกว่าเทคนิคหรือจะเรียกว่าอะไรอ่ะ ก็ก็ทุกคนก็มีสิทธิ์จะวิพากษ์วิจารณ์ก็วิพากษ์วิจารณ์กันได้จะเรียกมันว่าอย่างไรนะคะจะชั่งน้ำหนักมันอย่างไรแต่ก็ต้องยืนยันว่าเราตัดสินใจอยู่บนพื้นพื้นฐานของผลประโยชน์ของประเทศชาติ
ครับ
พื้นฐานของการมีช่องทางที่เราจะผลักดันวาระก้าวหน้าต่างๆนะให้อย่างเช่นรัฐสภาให้มันเป็นรัฐสภาที่ก้าวหน้าที่สุดในอาเซียนโปร่งใสสมรรถนะสูงอะไรอย่างเงี้ยก็เราอยากจะทำแบบนี้แต่การ
อืม
น้อมรับเสียงวิพากษ์วิจารณ์มันเป็นเรื่องปกติในในทางการเมืองนะคะ
ครับก็เอาเป้าหมายวางแล้วก็ลองดูเสียงวิพากษ์วิจารณ์ว่าชั่งน้ำหนักกันมันเป็นยังไงถ้าหากว่างานที่ยังคงไว้มันยังเอาไปพัฒนาอะไรได้หลายๆอย่างเนี่ยเออถ้าอย่างนั้นผมถามข้ามช็อตไปเลยล่วงหน้าถ้าอย่างนั้นถ้าจะต้องขับคุณหมออ๋องออกไป
ใช่
ตอนนี้พรรคเป็นธรรมมีชื่อ <laughs> ว่าเป็นหนึ่งในพรรคที่จะมารับคุณหมออ๋องตรงนี้ครับคุณอมรัตน์ตรงนี้ชัดเจนหรือยังครับ
เสริมนิดนึงนะคะสำหรับสำหรับพรรคก้าวไกลที่ได้รับคะแนนเสียงจากประชาชนมากขนาดนี้นะคะในวันที่
ครับ
สิบสี่ พฤษภาวันเลือกตั้งเนี่ยคะแนนเสียงที่ท่วมท้นแล้วก็มีฉันทามติขนาดนี้เราก็คิดว่าการการแบบก้มหัวเป็นวัวงาน
อืม
นะแล้วก็ทำงานอะไรเงี้ยก็คือเป็นปักหมุดเป็นวาระสำคัญมากกว่าคำวิพากษ์วิจารณ์
อืม
นะคะ
อืม
การตัดสินใจยังไงคะ
ส่วนจะไปพรรคไหนอ่ะ
อ๋อเป็นเรื่องของหมออ๋องปฏิพัฒน์นะคะ
กับพรรคปลายทางด้วยนะ
ก็มีพรรคปลายทางหลายๆพรรคก็คืออ้าแขนรับนะโอบรับอยู่แล้วก็ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของหมออ๋อง
เออ ถ้าอย่างเป็นธรรมนี่เป็นยังไงครับคุณอมรัตน์
เดี๋ยวก่อนนะเรากำลังไหลไปถึงเรากำลังไหลไปถึง confirm ว่าหมออ๋องจะไม่ลาออกใช่ไหมคะแต่จริงๆแล้วก็ต้องขึ้นอยู่กับการตัดสิน
เพราะว่า กรรมการบริหาร
อ่าใช่ขึ้นอยู่กรรมการบริหารจะขับออกไหม
อืม
นะคะแล้วตัวหมออ๋อง จะลาออกไหมหรือถ้าไม่ลาออกจะให้กรรมการบริหารขับออกไหมทั้งหมดมันก็ขึ้นอยู่กับที่ประชุมนะคะนี่ก็คือความเห็นส่วนตัว
ส่วนที่ที่คุณอมรัตน์พูดเนี่ยคือมันเป็นความเห็นส่วนตัวว่าเอ๊ะทำไม ถ้าถ้าจะอ่านใจหมออ๋องว่าทำไมตำแหน่งนี้ยังคงสำคัญกับหมออ๋องรวมถึงสำคัญกับภาพรวมของสภาด้วยใช่ไหมครับถ้าหมออ๋องยังนั่งเป็นรองประธานอยู่
แล้วในทางส่วนตัวถ้าเกิดถามความเห็นส่วนตัวถ้าคุณหมออ๋องมาถามความเห็นก็จะเชียร์ให้อยู่ต่อค่ะ
อยู่ในตำแหน่งรองประธานต่อ
อันนี้ส่วนตัวนะสมมติมาถามแบบเป็นเพื่อนกันนะว่ายังไงพี่เจี๊ยบผมน่าจะตัดสินใจยังไงอะไรอย่างนี้
อ่า โอเค ส่วนวิธีการ อ่า ส่วนวิธีการจะไปอยู่อยู่พรรคไหนยังไงก็ค่อยว่ากันหลังจากนั้น
มีพรรคเยอะแยะค่ะถ้าจะไป
มีพรรคเยอะแยะไม่แต่ว่ามันก็ต้องอยู่แค่ฝ่ายค้านหรือเปล่ามันจะไปข้ามไปอยู่ฝ่ายรัฐบาลไม่ได้ไหมครับ
ไม่จำเป็นค่ะเป็นพรรคที่ยังไม่ต้องมีสสก็ได้นะคะ
อ๋อเอ๊ะคุณอมรัตน์กำลังจะบอกใบ้ว่าจะไปยังไงนะหมออ๋องจะไปอยู่พรรคใหม่ <laughs> โอเค
ไม่หมายถึงหลักการอันนี้อันนี้พูดถึงพูดถึงแบบกติกาพูดถึงหลักการตามรัฐธรรมนูญก็คือมันก็ไม่จำเป็นจะต้องไปอยู่พรรคที่มีสส
อ่า อืม อืม
ในสภาแล้วใช่ไหมคะเท่าเท่าที่ปรึกศึกษามาแล้วก็สอบถามมาจริงไหมคะ
ใช่ โอเคเหมือนกับสมัยที่แล้วที่ ช่วงท้ายๆเนี่ยอยู่ๆก็มีสสจากพรรครวมไทยสร้างชาติเข้ามาได้
เออใช่
ทั้งๆที่ยังไม่มีพรรครวมไทยสร้างชาติเพราะว่าเขา
ใช่
พรรคเดิมเนี่ยขับออกมาหรือเขาเขาเขาลาออกหรือสักอย่างเนี่ยนะแล้วก็แล้วก็มาอยู่กับพรรคใหม่แล้วก็ไปทำงานในสภาได้
ใช่ ใช่
อ๋อโอเคเข้าใจแล้ว
มันไม่จำเป็นนะไม่จำเป็น
ว่ามันจะเป็นพรรคที่อยู่ในในในสภาเดิมหรือว่าจะเป็นพรรคใหม่เข้ามาเลยก็ได้
ใช
ใน่ในในมุมนี้เนี่ยคุณอมรัตน์ก็คิดว่ามันยังมีทางออกมีทางเลือก
มีทางเลือกเยอะค่ะ
ให้คิดเยอะส่วนว่า
มีทางเลือกเยอะ
เสียงวิจารณ์แต่พอมาเทียบกับเป้าหมายในแง่ของงานที่อยากจะทำเนี่ยนะมันก็ต้องชั่งน้ำหนักกัน